บัดนี้โยติกาตอนท้ายนิท่านใจก่อนผญา เป็นภาษาอีสานไทยทายก่อนออกมาเว้า สืบเรื่องเล่าให้คงไว้อย่าสูญหายไปจากบอน ก่อนสิลับสินอนนิท่านก่อนไปเว้าฝากหลานเจ้าแห่งสิดี อันนิท่านกอมนี้หลายที่อาจเขียนผิด ย่ามลิขิตบ่เห็นไพ่โทษอันใดมาตอง บอของจองนวลนุ่มอ่านแล้วคุ้มปนไปทัว บางเรื่องคือขี้ตัวตัวผู้ขาออกไว้อภัยบางต่างท่าน ผิดพลาดการเป็นคู่แก่ซอยกันแนเมที่จาน ลูกหลานเขียนคำพญาพอปูตาเพิ่นเคยเว้า มีคำเดาคำอ่างเสริมหลักทางพระธรรมแน ส่วนมองใดมั่นแปรแถออกทางห่างลองคุณเถ่าปองสองหลาน แนวหมอล่ำบ่ขึ้นหานศิลบ่ผ่านคนดู คิดหาคู่มาสอนก่อนล่ำสิลงหาน ดังนำตาลเทิงปลายพ้นกองแล้วค้นจนหวานลำ สมพ่อใจผู้ล้ำคือน้ำตาลหาผู้เคี่ยวแต่เพียงเสียวก็ส่วนดี อีกอันหนึ่งเหตุหนังสือเล่มนี้เพื่อเป็นทีบูชา แก่บิดามารดาคุณผู้ก่อบุญเทียมฟ้า อุปชาอาจารย์ท่านคู่นิท่านผู้สร้างเรื่อง ผู้เป็นโกคือไอเสียงเมียงเป็นซอยขอหอยไทยต่างได้ตื่มพุ่ม คุณพระไตรเหลี่ยมกลุ่มหุ่มแต่งจีวรเหลืองขอให้เฮื่องปัญญาซองมักค่ามโนแจง ขอให้แท่งทางหูเฟื่องฟู่กองสนัน ปัญญาเก่าชาวอีสานฝากตำนานเล่มนี้คดีเข้าสืบเท่าการสัทธาเอ๋ยสัทธาเอ๋ย